ช่วงปลายตุลาต้นพฤศจิกายนนะครับ สีแดงพุ่งขึ้นมาเลยเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ผิดปกติเราเราก็ต้องมาติดตามว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีคนถามอีกเฮ้ยมันจะเหมือนปีห้าสี่ไหมใช่ไหมครับอ่าขอสไลด์ถัดไปครับ อ่ามาดูนะครับปีห้าสี่เนี่ยอ่ามันมีพายุใหญ่ๆเข้ามาอยู่ประมาณห้าลูกที่มีอิทธิพลนะครับ แต่ว่าสถานการณ์จะวิกฤตเพราะว่าช่วง ระหว่างรอยต่อปลายกันยาต้นตุลาเนี่ยพายุสามลูกเลยเข้ามาพร้อมกันนะครับไล่ๆกันเลยทำให้สถานการณ์เนี่ยมันมันเลวร้ายมาสไลด์ถัดไปครับมาแต่มาของเราเนี่ยนะครับมันค่อยๆมาเป็นอิทธิพลเฉียดมาบ้างนะครับให้อิทธิพลมาบ้างนะครับแต่ว่าตัวที่แปลกก็คือตัวสุดท้ายนะครับที่เมื่อกี้นะครับทางท่านจากกรมอุตุก็บอกแล้วว่าเออมันมาในช่วงพฤศจิกายนนะครับแล้วอิทธิพลเนี่ยมันมันเกิดนะครับให้ปริมาณฝนเนี่ย เปลี่ยนแปลงจากปกติไปอย่างที่บอกปริมาณฝนขึ้นขึ้นสูงนะครับแต่นอกจากปริมาณแล้วเรามาดูเชิงพื้นที่นะครับนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ เราจะเห็นว่าตัวตอนเดือนตุลาคมเนี่ยฝนเนี่ยนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับในช่วงของภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็ภาคกลางตอนล่างแต่พอตัวตัวคัมเมกีเข้ามาเห็นไหมครับว่าในช่วงแถวลุ่มน้ำปิงแถวแถวลุ่มน้ำวังเนี่ยนะครับปริมาณน้ำเยอะมากนะครับโดยรวมแล้วตุลาพฤศจิกายนเนี่ยน้ำทั้งเหนือเขื่อนใต้เขื่อนมาเยอะนะครับนั่นเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เอ๊ะทำไมปริมาณน้ำเพิ่มเพิ่มขึ้นเยอะนะครับตอนช่วงกันยานะครับสิงหาเนี่ยตอนนี้พวกบัวลอยพวกอะไรเข้ามาเนี่ยเราก็ดูว่าเอ๊ะแถวนั้นลุ่มน้ำน่านเยอะนะครับคราวนี้ทำให้เรารู้แล้วว่าปริมาณฝนเนี่ยมันไปที่จุดไหนบ้างนะครับแล้วมันทำให้มีทั้งฝนที่เข้าเขื่อนและฝนที่อยู่ใต้เขื่อนนะครับขอภาพถัดไปนะครับ นะครับคราวนี้พอมาดูสถานการณ์น้ำนะนะครับพอเรารู้แล้วว่าสถานการณ์ฝนเป็นแบบนี้เราก็จะมาจำลองนะครับแล้วก็สถานการณ์น้ำจากเขื่อนนะครับตัวหนึ่งก็คือเราจะต้องจำลองว่าเอ๊ะ สถานการณ์น้ำที่จะปล่อยจากเขื่อนต่างๆเป็นไงบ้างนะครับปีนี้นะครับตอนบนเราเต็มนะครับนะครับความจุนะครับไม่ว่าจะเป็นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะครับก็อัตราการน้ำเข้านะครับหกสิบกว่าล้านต่อวันแต่ตอนนี้ลดลงแล้วปีวันนี้น่าจะเหลือประมาณห้าสิบกว่าเพราะงั้นการระบายลงที่บอกวันละห้าสิบถึงห้าก็น่าจะลดลงได้เรื่อยๆนะครับสิริกิติ์เขื่อนสิริกิติ์น้ำเข้าก็ลดลงนะครับป่าสักเราก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอัตราการระบายก็ต้องคอยที่ดูแลเพราะตามหลักพวกนี้ก็คือ น้ำเข้ามาเท่าไหร่นะครับถ้าปริมาณน้ำในในเขื่อนในตุ่มเรามันเยอะนะครับเราต้องปล่อยพยายามไม่ให้มันน้อยกว่าน้ำที่เข้ามาเพื่อให้น้ำมันไม่ล้นหรือว่ามันเต็มนะครับเพราะงั้นทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ข้างล่างเนี่ยหนึ่งน้ำฝนมีตกด้านใต้นะครับสองน้ำจากเขื่อนตอนบนไหลลงมานะครับอ่าลองมาดูภาพถัดไปนะครับเราจะเห็นว่าตัวน้ำที่เข้าในเขื่อนของถ้ามาทางด้านขวาเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยนะครับช่วงช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับสิงหากันยาเนี่ยจะจะเยอะนะครับจะมีขึ้นมาเนี่ยที่เป็นเส้นสีแดงแต่ถ้าเทียบกับปีปีห้าสี่ก็ โดยโดยภาพส่วนใหญ่อาจจะน้อยกว่าแต่ว่าบางช่วงเนี่ยพายุฝนมีการเปลี่ยนแปลงจะจะเห็นว่า ธรรมชาติของฝนเนี่ยนะครับตกในในช่วงเวลาที่สั้น นะครับสั้นปริมาณที่เยอะทำให้น้ำที่ไหลเข้าเขื่อนเนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับเขื่อนภูมิพลเราก็จะมีช่วงของช่วงปลายตุลาเนี่ยพุ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับทำให้ เขื่อนก็มีการระบายน้ำลงมานะครับขอภาพถัดไปครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งคราวนี้พอเราจำลองนะครับ งานวิจัยเราก็พยายามเน้นก่อนว่าโอเคหนึ่งถ้ากรณีไม่มีน้ำจากเขื่อนเลยไอ้ ล่างเนี่ยแหละจากฝนเองเป็นยังไงบ้างนะครับจากที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพบปัญหาว่า ฝนที่เราได้รับการคาดการณ์มาปกติเราใช้ฝนคาดการณ์สิบสี่วันจากทางสสน.บ้างนะครับแล้วก็ฝนคาดการณ์ล่วงหน้าสิบวันจากทางกรมอุตุนะครับ บางเหตุการณ์เนี่ยฝนคาดการณ์ล่วงหน้าเนี่ยไม่สามารถสะท้อนอิทธิพลของพายุ นะครับได้ได้ได้อย่างชัดเจนนะครับต้องพยายามอัปเดตพยายามดูอยู่นะครับเพราะงั้นตอนที่เราจำลองเนี่ยน้ำน้ำท่าเนี่ยส่วนใหญ่ สถานการณ์ไม่ค่อยขึ้นสูงวิกฤตนะครับแต่พอมาน้ำจริงเอ้ยมันมามันมานะครับอย่างตอนนี้ถ้าเราดูนะการคาดการณ์นะครับเมื่อเมื่อวานเนี่ยนะครับเราก็ดูว่าล่วงหน้าสิบวัน สิบสี่วันเป็นไงบ้างแนวโน้มฝนของไม่ว่าจะเป็นของทางสสน.หรือว่าทางกรมอุตุเนี่ยทิศทางจะไปทางเดียวกันก็คือแนวโน้มลดลงคราวนี้เราก็เย็นใจแล้วว่าโอเคถ้าตัวปริมาณน้ำที่เกิดในพื้นที่เองจากปริมาณฝนเนี่ยมันเริ่มลดละ แต่ถามว่าแล้วน้ำในลำน้ำที่เราคาดการณ์ไว้จะลดไหมมันยังมีปัจจัยอย่างที่บอกว่านอกจากฝนแล้วจะมี น้ำตอนบนจากเขื่อนใช่ไหมครับที่จะต้องค่อยๆพร่องลงมานะครับอัตราการระบายแม้กระทั่งเขื่อนเจ้าพระยาเองน้ำจากนครสวรรค์มา สามพัน เขื่อนเจ้าพระยาก็ต้องพยายามที่จะต้องค่อยๆปล่อยๆน้ำเพราะว่าไม่ใช่มีแค่น้ำจากตัวเขื่อน ที่ปล่อยลงมานะครับตอนนี้พื้นที่น้ำท่วมของเราอ่ะในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเราเนี่ยทั้งเจ้าพระยาตอนบนและตอนล่างรวมกันเนี่ยประมาณ ห้าจุดสาม ล้านไร่ นะครับปริมาณน้ำที่ค้างอยู่ในทุ่งพวกนี้ประมาณ แปดพัน ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับน้ำพวก แปดพัน ล้านพวกนี้แน่นอนว่าตามธรรมชาติมันจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับมันก็มีปัญหาที่บอกว่าเอ๊ะทำไมล่ะกรมกรมชลโครงการระบายแล้วทำไมน้ำในพื้นที่ยังท่วมขึ้นเพราะว่าน้ำยังเพิ่มเพราะอะไรเพราะน้ำก็ไหลจากตอนบนเติมเข้ามานะครับบางส่วนมันก็อาจจะไหล ในลำน้ำบางส่วนมันไหลตามตามการระบายตามพื้นที่เพราะว่าตามธรรมชาติมันจะพยายามไหลกลับเข้าไปสู่ตัวลำน้ำให้ได้นะครับเพราะงั้นตอนตอนนี้นะครับส่วนหนึ่งก็คือน้ำจากทุ่งต่างๆที่จะค่อยๆไหลลงมานะครับในพื้นที่แล้วก็น้ำจากเขื่อนตอนบนนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับแนวโน้มก็คือ ในส่วนของน้ำฝนลดลงนะครับน้ำตามธรรมชาตินะครับลดลงตอนนี้ก็เหลือแต่การเร่งระบายซึ่งปัจจัยนะครับ